ก็ขอยินดีต้อนรับแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับเข้ามาอีกแล้วกับ Double Clutch เล่าไปเรื่อยฮะ แล้ววันนี้ผมมั่นใจนะฮะว่าหลายๆ คนน่าจะรอคอนเทนต์นี้อยู่นั่นก็คือการสรุป recap ฮะ ระหว่างผู้เล่น draft อันดับ 1 และอันดับ 2 อย่างทางด้านของ Cade Cunningham ที่อยู่กับทางด้าน Detroit Pistons แล้วก็ทางด้านของ Jalen Green นะครับที่อยู่กับทางด้าน Houston Rockets นั่นเอง ซึ่งในเมื่อวานเนี่ยทั้งสองคนได้ห้ำหั่นไปกันอย่างเมามันเนาะแต่ว่าก็เป็น Rockets แหละที่ชนะไปได้ 111-91 ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูครับว่า 2 คนนี้มีดีตรงไหนบ้างนะ ในเกมนี้นะ แล้วเขาแสดงอะไรให้เห็นบ้างในระหว่างเกมนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะฮะ เรามาสรุป recap เมื่อวานสักหน่อยนะครับนั่นก็คือทางด้าน Rocket เนี่ยชนะไป 111-91 อย่างที่ผมบอกใช่ไหมซึ่งทางด้านของ Jalen Green เนี่ยกดไป 25 แต้ม 5 rebound แล้วก็ 3 assist นะครับส่วนทางด้าน Cade Cunningham เนี่ยกดไป 20 แต้ม 4 rebound 3 steal แล้วก็ 2 assist นั่นเอง ซึ่งอีกคนที่ผมไม่อยากให้ลืมเลยนะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Alperen Sengun นะที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆ กดไปถึง 21 แต้ม แล้วก็อีก 8 rebound ด้วยกันนะครับอ๋อลืมไปฮะเรียกได้ว่าทางด้านของ Houston Rockets เนี่ย น่าจะได้เป็นเขาเรียกว่าไงนะ เป็น steal of the draft อะ <laughs> พูดอย่างนี้ได้ว่าวะ grammar มันถูกวะเออ นั่นแหละ เป็นการ steal draft ที่ดีมาก ๆ นะครับ ที่ทางด้านของ Houston Rockets เนี่ย ได้ทางด้านของ Alperen Sengun เข้ามา แน่นอนเลยครับว่าทางฝั่งของด้าน Cade Cunningham เนี่ยนะ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคืออย่างแรกเลยฮะ การยิง 3 แต้ม การ control เกมเนาะแล้วก็การ attack to the rim ซึ่งการ attack to the rim ของเขาเนี่ยก็สามารถทำได้ทั้ง lay up หรือว่าทำได้แม้กระทั่งการ pass เนาะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะ ที่เราเห็นในตัวของทางด้าน Cade Cunningham หรือว่าจะเป็น real highlight อย่างหนึ่งที่ cross over ทางด้านของ Jalen Green มาใช่ป่ะแล้วสุดท้ายก็ยิง 3 แต้มลงไป ซึ่งลูกนั้นเนี่ยมันสวยมาก หรือจะเป็นอีกลูกหนึ่งครับที่ทางด้าน Cade Cunningham drive เข้าไปใช่ป่ะแล้วก็ spin move ทีนึง แล้วก็เข้าไปวางสวยๆ งามๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของ Cade Cunningham ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะ ใน stat แบบนี้ซึ่งเขา step up ขึ้นมาจากเกมแรกอย่างเห็นได้ชัดครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมจะมารีวิวทางด้าน Cade Cunningham แค่นี้ก็ไม่ได้นะ ผมจึงไปหาข้อมูลเพิ่มมาครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของ Bleacher Report ด้วยนะ ที่เขาได้ตัดเกรดออกมาเนาะแล้วก็ผมก็ได้ไปอ่านแล้วก็ไปศึกษามา ซึ่งทางด้านของ Bleacher Report เนี่ยบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในตัวของ Cade Cunningham เนี่ยนะครับ ก็คือการหลากหลายในการทำคะแนนอย่างที่ผมได้บอกไปถูกปะมี spin move มี 3 แต้มมี crossover ต่างๆนะ และอีกอย่างหนึ่งครับที่เราจะประมาทไม่ได้นะ แม้ว่าแกจะยังทำให้เราไม่ได้เห็นเยอะมากมายนั่นก็คือ Total assist ของแกครับ 2 เกมเนี่ยมีแค่ 4 ครั้งเท่านั้น แต่ว่าทางด้าน Bleacher Report เนี่ยกลับบอกไว้ว่าคนที่สูง6ฟุต8เนี่ยครับการจะโดน double team หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถสร้าง extra pass ได้ดี แล้วก็มี turnover ที่น้อย เพราะฉะนั้นฮะอยากให้ทุกคนจับตาดูการสร้างเกมหรือว่าการส่งของทางด้าน Cade Cunningham ไว้นะครับว่าเฮ้ยเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะว่าทางด้าน Bleacher Report ก็ได้บอกอีกทีครับว่าถ้าเขามีเวลาฝึกกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็น Detroit ทีมจริงมากกว่านี้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ทางด้านของ Cade Cunningham น่าจะสามารถสร้างเกมได้ดีกว่านี้ ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งฮะนั่นก็คือการเล่นเกมรับของ Cade Cunningham เนาะซึ่งทางด้านของ Bleacher Report เนี่ยได้บอกไว้ว่า เฮ้ย ต้องจับตาดูพอสมควรครับ โอเคแหละว่าถ้าเราไปเช็ค box score เนี่ยจะเห็นได้ว่าทางด้าน Cade Cunningham นะครับวันนี้ไม่ใช่วันนี้สิ เมื่อวานฟาวไปถึง 7 ครั้งในเกมที่เจอกับ Houston Rockets และไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมถึงฟาวได้ตั้ง 7 ครั้ง เพราะว่าใน Summer League เนี่ยเขาอนุญาตให้ผู้เล่นนะครับฟาวได้ถึง 10 ครั้งเลยทีเดียวเนาะก็อันนี้ถือว่าเป็นอันรู้กันนะเพราะฉะนั้นการฟาว7 ครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ใน Summer League แต่ว่าสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นเนี่ยคือการที่ทางด้านของ Cade Cunningham ครับพยายามที่จะเล่นเกมรับมากๆ รวมถึงการฟาวด้วยเนาะเพราะว่าอาจจะต้องมี skill มากกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีครับ คือการดัก passing lane ต่างๆ ไม่ให้คนอื่น backdoor ไปได้เนาะรวมถึงไซส์ของเขาเนี่ยก็น่าจับตามองเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 2 เกมนี้เรายังไม่สามารถเห็นอะไรได้มากนะครับจากทางด้านของ Cade Cunningham ทั้งเรื่อง assist ทั้งเรื่องเกมรับที่มันจะโดดเด่นมากแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขายังสร้างได้พอสมควรเลยเนี่ยคือ mentality ในการเป็น leadership ครับ หรือว่าการเป็นผู้นำของทีมนั่นเอง ถ้าใครได้ไปลองดูคลิปอย่าง My D Up อะนะที่ผมเรียกอะก็คือทางด้านของ Cade Cunningham เนี่ยจะคอยพูดอยู่ตลอด จะคอยบอกอยู่ตลอดของเพื่อนร่วมทีมเนาะเป็นประมาณศูนย์กลางของทีมก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นการที่แกเนี่ยสร้างจุดโดดเด่นในการเรื่องทำแต้มในการเรื่องคุมเกมเนาะแล้วก็สามารถมีความเป็น leadership ได้เนี่ย อันนี้ครับคือ 2 สิ่งแรกนะที่มันเริ่มจะชัดเจนมากในตัวของทางด้าน Cade Cunningham ของ Detroit Pistons นั่นเอง ทีนี้มาถึง part ของกรีนกันบ้างครับ ซึ่งทางด้านของ Jalen Green เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ การยิง 3 แต้มเอยการข้ามเอยอย่างที่เราได้เห็นในเกมแรกเนี่ยแหละฮะ เพราะฉะนั้นแกเลยกดไปถึง 25 แต้มนะ ถ้าใครฟังแล้วเนี่ยลองไปดูไฮไลท์ก็ได้นะครับ ซึ่งแกเนี่ยทำได้ดีมากๆเนาะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้ามาเปรียบเทียบระหว่างทางด้าน Jalen Green กับ Cade Cunningham เนี่ยรู้สึกถึงความแตกต่างพอสมควรแหละ เพราะว่าทางด้านเคดเนี่ยจะเป็นคนที่ smooth and silky นั่นก็คือแบบเริ่มที่จะนุ่มนวลมากกว่า ใช้ pace แบบไม่รีบมากเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็คอยสร้างเกมต่างๆขึ้นไปฮะ แล้วเห็นความรีบในตัวของเคดเนี่ยน้อยมากเลย แต่ว่ามันแตกต่างกันกับทางด้านของ Jalen Green มากๆครับ เพราะ Jalen Green เนี่ยเป็นคนที่เหมือนอยากจะระเบิดพลังอยู่ตลอดเวลา อยากที่จะทำแต้มอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งแน่นอนว่านั่นน่ะมันก็สร้างความยากลำบาก เพราะว่าทางด้านของกรีนก็มักจะสร้าง turnover ได้ง่ายถูกไหมซึ่งในเกมนี้ทางด้านกรีนมีถึง4 turnover นะครับ แล้วเรื่องที่มันน่า impress หรือว่าน่าประทับใจเนี่ยคือการที่ทางด้านของ Jalen Green ครับ วันนี้ก็โดน trap บ้าง โดนปิดโดยคิลเลนเฮสบ้างที่โอ้น่าสนใจนะตัวคิลเลนเฮสเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตเนาะแต่ว่าทางด้านของ Jalen Green เนี่ยก็ยังสามารถทำสกอร์ได้ แล้วก็สามารถพาทีมชนะได้อีก เท่าที่ 2 เกมที่ผมเห็นมาเนี่ยสิ่งที่เด่นๆ มากๆในตัว Jalen Green นะครับคือการทำแต้มที่มันเร้าใจมาก แล้วหน้าตาเขาดูมีความมั่นใจมากๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะคือในเกมที่ 2 ที่เจอกับทางด้าน Detroit Pistons เนี่ยทางด้าน Jalen Green มีการ shot selection ที่ดีขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะก็รอดูเลยฮะว่าต่อไปเนี่ยทางด้านของ Jalen Green เนี่ยจะสามารถเลือก shot selection ที่ดีได้มากกว่านี้หรือเปล่า แต่ถามว่าแกแม่นไหมแล้วแกสะใจไหมพูดเลยว่าเด็กคนนี้แม่ง hype มากๆนะครับ และแน่นอนว่าจะยกเรื่องการวิเคราะห์ของทางด้าน Cade Cunningham มาคนเดียวก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้าน Bleacher Report ก็ได้ตัดเกรดทางด้านของ Jalen Green ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกที่ทางด้าน Bleacher Report พูดถึงเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วแหละ นั่นก็คือการยิง shot selection หรือว่า tough shot เนี่ยแหละครับที่เฮ้ยถ้ามันลงมันก็ดี แต่ถ้าไม่ลงมันก็อาจจะสร้างปัญหาได้เช่นกันนะครับ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจคือการที่แกทำได้ถึง 25 แต้มตอนที่เจอดีทรอยต์ใช่ปะแกยิงไป 11 ครั้งลงไป 6 นะครับ แล้วอีกเรื่องคือแกยิง free throw ลงไป 10 ลูกจาก 11 ลูกฮะ ไอเรื่องยิง free throw แม่นเนี่ยยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่ากับการที่แกสามารถเรียกฟาวล์ได้ ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องดีมาก ๆ ที่ทางด้าน Jalen Green เนี่ยมี skill ที่ครบครันนะฮะ ทั้งเกมที่สามารถเอาฟาวล์ได้ รวมถึงการยิง 3 แต้มได้ด้วย และอีกเรื่องเนี่ยที่น่าพูดถึงนะครับ นั่นก็คือการที่ Jalen Green เนี่ยเล่นเป็นตัว off ball นะ ซึ่งมันดึงพื้นที่ไปได้เยอะพอสมควร เพราะอย่างที่รู้ว่า Jalen Green เล่นมีบอลก็สามารถ pull up ยิง 3 แต้มได้ เพราะฉะนั้นการเล่น catch and shoot เนี่ยก็สามารถดึงตัวประกบได้เช่นกัน มันสามารถสร้างพื้นที่ให้เพื่อนได้อย่างเห็นได้ชัดนะ ทีนี้แหละมันทำให้ทางด้านของเพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้น แต่อีกอย่างหนึ่งที่ยังน่าเป็นห่วงครับก็คือการเล่นแบบเกมส่งของทางด้าน Jalen Green คืออาจจะพูดได้ว่าทางด้านของ Jalen Green เนี่ยยังไม่ได้รู้ใจกับเพื่อนมากนัก หรือว่ายังไม่ได้ซ้อมแผนกับเพื่อนร่วมทีมในชุดนี้มากเท่าที่ควรก็ยังไม่เห็น skill ตรงนี้ที่มันมากมายนะฮะ แต่ว่าทางด้าน Bleacher Report เนี่ยได้บอกไว้ว่า two man game การเล่นสกรีนหรือว่าการเล่นกับเซนเตอร์ที่เป็น big man เนี่ยทางด้านของ Jalen Green นะครับทำได้อย่างดีเลยทีเดียว ส่วนเรื่องสุดท้ายครับของทางด้าน Jalen Green นั่นก็คือเรื่องเกมรับเนาะที่เรายังไม่เห็นตรงนั้นมากเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าตามปกติแล้วเนี่ยก็ให้นึกถึง james harden ไว้เลยครับว่าตัวทำแต้มขนาดนี้จะไปถามหาเรื่องเกมรับเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเพราะว่าเขาต้องใช้พลังกับเกมบุกเยอะ แต่ว่าทางด้าน Bleacher Report ก็แอบให้คำแนะนำสักหน่อยหนึ่งว่า เฮ้ย ถ้าอยากจะเห็นความสำคัญของเขาในเกมรับมากขึ้นเนี่ย ก็อาจจะต้องลองบอกให้ทางด้าน Houston Rockets หรือว่า Staff Coach อะไรพวกเนี้ยนะฮะ ลองให้ทางด้าน Jalen Green เนี่ยสนใจกับเกมรับมากขึ้น เน้นกับเกมรับมากขึ้น เพื่อที่จะได้เห็น potential ของเขาจริงๆครับ ว่าเกมรับของเขาเนี่ยมีแค่ไหนเนาะ สำหรับการสรุป 2 คนนี้นะฮะในช่วง 2 เกมที่ผ่านมารวมถึงเกมที่เจอกันเองด้วยเนี่ยนะก็สามารถพูดได้ว่าทั้ง 2 คนเนี่ยมีการเล่นที่แตกต่างกันนะ Cade Cunningham เป็น facilitator หรือว่าเป็นตัว run เกมของทีม ส่วนทางด้านของ Jalen Green เนี่ยก็เป็นตัวที่เป็นยอดทำแต้มของทีมอ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าทั้ง 2 คนนี้น่าจะเติบโตไปในทิศทางที่ต่างกันเนาะแล้วก็น่าจะเริ่มเอามาเปรียบเทียบได้ยากและในอนาคตอีก 4-5 ปีข้างหน้า ก็วันนี้ก็ให้ฟังทั้งสองฝั่งเนาะผมว่าทั้งคู่น่าจะเป็น prospect หรือว่าเป็นคนที่สามารถเติบโตได้ใน NBA อย่างสนุกสนาน แล้วก็น่าจะน่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียว ก็สำหรับวันนี้ก็คงหมดแค่นี้แหละฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฮะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ ๆ ไปนั่นเอง บ๊ายบาย